ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດທິດາ Channel ເດີ້ ພີ່ໆ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດມີຄລິບຢາກມານຳສະເໜີໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນທຸກຄົນ. ນັ້ນກໍຄືຄລິບຂອງພໍ່ໃຫຍ່ຝັ່ງໄທທຸກຄົນທີ່ອອກມາເວົ້າໃນການຊ່ອຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າໃນມຸມມອງຂອງເພິ່ນເນາະວ່າ ການຊ່ອຍເຫຼືອປະເທດລາວ ຫຼືວ່າຄົນລາວໃນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາທຸກຄົນວ່າໄດ້ຜົນຕອບແທນຫຍັງຈາກຄົນລາວເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະມາຟັງໃນມຸມມອງຂອງພໍ່ໃຫຍ່ເນາະວ່າຈະມີມຸມມອງແບບໃດທີ່ມີຕໍ່ຄົນລາວເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະຢາກໃຫ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ເຊິ່ງຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງລັດເຮັດເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນສະແດງມຸມມອງ ຫຼືວ່າຄວາມຄິດຄວາມເຫັນໃນຫຼາຍໆມຸມທຸກຄົນ. ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບນີ້ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນມີຄວາມແຕກແຍກລະຫວ່າງໄທລາວ ມີການຜິດຖຽງກັນທຸກຄົນ. ແລ້ວກະຢາກໃຫ້ທຸກຄົນມາເບິ່ງມາຊົມໃນມຸມມອງຂອງພໍ່ໃຫຍ່ເນາະວ່າຈະເປັນແບບໃດທຸກຄົນ ແລ້ວກະຈະພູດກ່ຽວກັບຄົນລາວແບບໃດ ທຸກຄົນມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນເນາະ. ເຊິ່ງກ່ອນຈະໄປຊົມຄລິບ ນ້ອງລັດຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເຈົ້າຂອງຊ່ອງເພິ່ນເນາະ ທີ່ນຳຄລິບເພິ່ນມາຣີແອັກຊັນ ຫຼືວ່າມາເຜີຍແຜ່ໃຫ້ທຸกคนໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ໄປກັນເລີຍ.
เฮ็ดรถไฟฟ้าผ่านเขมรไปมาเลเซียโดยตรงนะ ความบ่สมเหตุสมผลนะ เฮาก็เคยเว้าไว้แล้วว่า แค่ลงน้ำ 300 กว่ากิโลเมตรนะ ประเทศจีนเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันบ่มีความคุ้มทุนนะ แม่นสิไปเว้าอีกไปจัก 10 ชาติ มันก็เกิดขึ้นบ่ได้ สิไปขนส่งอีหยัง 300 กิโลเมตร บ่มีผู้ขึ้นผู้ลง บ่มีของขึ้นของลง สร้างมันก็บ่แม่นสร้างง่ายๆ สร้างอยู่ในน้ำ มันจบไปแล้วเรื่องนี้ ฝันไปเถอะนะ คนลาวฝันไปเถอะ ที่จะว่าไม่ผ่านไทย ไม่พึ่งไทย ตัวเองเนี่ยไม่มีกำลังอะไรเลย มีแต่ความคิดความฝัน อยากจะพ้น เฮ็ดอีหยังก็อยากจะพ้นเมืองไทย คิดเอาว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่ประเทศลาวมันสิพ้นเมืองไทยนะ ประเทศจีนเขาเฮ็ดถนน เฮ็ดรถไฟมาลาวนั่นก็เพราะว่าเขาสิมาเมืองไทย เขาบ่ได้หวังดอกว่าสินค้าสิขนจากลาวกลับไปจีน หรือขนจากจีนมาประเทศลาว มันสิคุ้มอิหยัง มันบ่ได้คุ้ม เขาอ่านกินประเทศไทย เขาอ่านกินมาเลเซีย ในเมื่อว่าประเทศไทยเขาบ่ง่าย เขาบ่มอบที่ดิน เขาบ่มอบสัญญา เขาบ่ยืม จีนเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคอยได้ คอยให้ประเทศไทยเฮ็ดเอาเองนะ เขาบ่ยืมเงินจีนเนี่ย เอ้า จีนก็ต้องคอย แล้วก็ยังซัพพอร์ตเทคโนโลยีด้วย บ่แม่นว่าจีนใจสิขาด เขาบ่ได้ใจสิขาด เขาก็ให้เทคโนโลยีในการผลิต ในการเฮ็ดนี่ล่ะ ในการเฮ็ดทางรถไฟนี่ล่ะ เขาก็ยังส่งเสริมเต็มที่ ฝึกเจ้าหน้าที่อิหยังให้มันได้มาตรฐานสากล ไทยบ่ได้ว่าจีนมึงล้ำเลิศเด้เว้ย ไทยเขาไปเรียนมาแต่ยุโรปอเมริกา อันทางรถไฟนี่นะ เขาต้องเอามาตรฐานสากลด้วย ไม่ใช่ว่าจะเอาจากจีนอย่างเดียว วิศวกรจีนน่ะจะต้องมาเรียนให้ได้อันความรู้เกรดมาตรฐานของไทยที่เขาอาศัยมาตรฐานของยุโรปอเมริกาของญี่ปุ่น เขาบ่ได้เอาแต่ของจีนอย่างเดียว อันภาษายังลาวล่ะ เป็นตั้งแต่ยามตั้งตัว ยามเขาสร้างทางรถไฟน่ะ มันสิเป็นอิหยังได้ ประเทศไทยเขา 100% วิศวกรจีนน่ะมีหน้าที่มาให้ความสะดวกตรวจสอบดูแลเท่านั้นเองนะ นั่นคือเรื่องรถไฟ ยังไงแม่น 50 ปีประเทศไทยสร้างมาแล้ว มึงก็ต้องคอยนะ ประเทศลาวมึงอย่าเห่าอย่าหอน บ่มีผลบ่มีประโยชน์อิหยัง นะ นั่นคือเรื่องรถไฟ เอา จักหน่อยเพิ่นว่าคนไทยปลอมเงิน เป็นไดล่ะ เว้ากันได้โดนปานใด ไสหลักฐานน่ะ มาหุม จับมันเลย จับมันเลย เอาให้หนัก มันไม่มีหลักฐาน โพสต์ขึ้นมาเพื่ออยากได้ยอดวิวแล้วมันก็จบไป คันว่าคนไทยทำผิดหยังล่ะซ้ำเติมทันที บ่เบิ่งตาม้าตาเรือ อันนั้นคือใจไทย ใจลาว คันเห็นน้ำท่วมประเทศไทยแน่ละดีใจ ตายมึงตาย ตายมึงตาย พากันหุ้มห่อซ่องซ้อล่อแล สมน้ำหน้าเขาลื่นๆ เขาเอิ้นให้ลาวซอยแน่บ่ล่ะ องค์กรของเขานะ เขามาซอยกันเอง มื้อสองมื้อเขาก็แก้ปัญหาของเขา เขาก็จบ เห็นบ่ความสามารถเขาน่ะ สิมาเที่ยวสมน้ำหน้าเขาเลย ทันได้เว้า ทันได้สุดความไป เขาแก้ปัญหาเขาได้ บัดเกิดขึ้นจากบ้านเจ้าของนะ อันน้ำท่วมบ้านเจ้าของแล้วตั้งคำถาม คำถามที่พวกลาวพากันตั้งเนี่ย สูถามกันเองนะ สูอย่ามาถามให้คนไทยเขาได้ยิน เขาบ่ตอบสนองหรอกคำถามที่เห็นแก่ได้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เวลาตัวเองประสบปัญหาถามหาความช่วยเหลือ ถามหาของบริจาค แล้วเวลาบ้านเขาล่ะ เขาเกิดอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆ คอยจะสมน้ำหน้า นั่นคือน้ำใจของคนลาว คนไทยเขาเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีโซเชียลที่เขาศึกษากันเอง เขาบ่แม่นภาครัฐบาล ภาครัฐบาลสิซอยจั่งใด มันเป็นเรื่องของภาครัฐบาล เพราะรัฐบาลเขายิ่งใหญ่ เขาต้องคบกันไปเป็นร้อยปีพันปี แต่คนในระดับประชาชนด้วยกันเนี่ย เขาคิดว่าชั่วอายุกูเนี่ยนะ อีก 10 ปีกูก็ตายแล้ว ทำไมกูจะต้องไปช่วยมึงล่ะ ลูกหลานกูก็มี มึงคำถามมึงเนี่ยเอายัดใส่หูคนพวกมึงกันเองก็พอ อย่าคิดว่าคนไทยเขาจะเอาใส่หูต่อไปเนี่ย เพราะว่าโซเชียลเนี่ยมันตอบคำถามแล้วนะ คนทั่วไปเนี่ยเขาตอบคำถามกันแล้ว คนไทยเขาก็ส่องซ้อล่อแล่มาว่า ไปดีบ่ คนไทยเขาต้องถามกันเองด้วย กูไป คันกูเกิดกูไปซอยลาวน้ำท่วม สิเอาของไปบริจาคเนี่ยนะ คนลาวมันตั้งด่านเอาไว้แล้วว่า มึงเอาของเข้ามา เดี๋ยวมึงเสียภาษีก่อนที่ด่านนะ มึงเก็บภาษีด้วย แล้วมึงจะต้องให้เจ้าหน้าที่ลาวเป็นคนเอาไปบริจาค คนไทยเขาก็ไม่เชื่อถือ เขาย้านเจ้าหน้าที่มึงคอร์รัปชัน <laughs> นั่นก็คือกัน นั่นก็ขั้นต้นคือกัน แล้วหลังจากบริจาคแล้วมึงว่าอะไรเขาดีไหม มึงเสือกมาทำไม นั่นคือความที่เขาได้รับ เขาได้รับมาหลายหนแล้ว เพราะฉะนั้นคำถามพวกนี้มึงไม่ต้องเอาถามให้คนไทยได้ยิน มึงถามพวกมึงกันเอง ว่าพวกมึงน่ะเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดประโยชน์หยังกับคนไทย เขาจั่งสิมาซอยมึงนะ มึงถามกันไปเองเลย เอ้า เขาทำไมจะต้องมาช่วยมึง มึงถามพวกมึงกลับไปเองเลย มึงไม่ต้องเอาคำถามว่าทำไมคนไทยไม่มาช่วย มันจบแล้ว คนไทยเขาก็สินั่นกันเองว่าบักใดไปซอย มึงลองเบิ่งดู มึงสิได้คำชมเชย คนลาวตบมือให้มึงทั่วประเทศบ่ มันสิด่านำก้นมึง กลับมาฮอดเมืองไทย คนไทยก็สิด่ามึงอีก บักใดไปน่ะมึงถืกด่าต่อไปเนี่ยนะ มึงอย่าคิดว่าเขาจะเมตตาเอ็นดู มึงอย่าคิดว่าเขาจะเชื่อมสัมพันธ์ เขาบ่เชื่อมกับมึงดอก การท่องเที่ยวมึงก็เห็นแล้วใช่ไหม มึงไปบูลลี่เงินบาทแหละ แล้วเป็นไงผลออกมาน่ะ เงินบาทไม่มีค่าในประเทศลาว มึงจะตั้ง 250 300 เป็นจั่งใดผลมึงออกมา มึงจำได้บ้างไหม อ่ะ นี่ก็คือคนไทยเขาจะบอกคนลาวว่าจั่งซี้ เรื่องคำว่าช่วยเหลือต่อไปในระดับคนต่อคนนี่นะ มึงฝันไปเถอะต่อไปนี้เนี่ย เพราะคนไทยมันจะด่ากันเองด้วย ใครไปช่วยอ่ะ มันได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวมันก็ด่ามึงคืน มันไม่สำนึกบุญคุณ ไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะ มันมีแต่มักได้ ได้ก็ดี ได้หน่อยมันได้อีก บ่มามันก็ถามเอานะ นี่คือมันถามแต่จะเอาอย่างเดียว มันเคยแสดงน้ำใจกับเราบ้างไหม มันเคยจะมีความสุขบ้างไหม มันเคยจะเอาส่งเบียร์ลาวมาให้คนไทยกินบ้างไหมนะ มึงเคยแสดงออกบ้างไหม น้ำใจมึงน่ะมันเคยมีไหมนะ ถ้าจะ คันสิเป็นแหล่งเขาก็เป็นโดยมารยาทนะ สิมาเป็นอ้ายเป็นน้องกับเขาเนี่ย คนไทยเขาเมื่อก่อนเขาถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน ให้ความเอ็นดูเมตตา ว่าลาวยากจน ว่าลาวยังขาดแคลน บัดนี้ลาวหัวคอมมิวนิสต์เนี่ย โอ้ย ไผเป็นพี่ไผเป็นน้อง มึงเว้าดีๆ เด้อ นั่นละคนลาว นั่นคือคนลาว แล้วคนรากหญ้าพวกอยู่ในถ้ำก็โผล่ขึ้นมาคือกัน ลาวบ่ได้ทุกข์ ลาวมีทุกสิ่งทุกอย่าง ลาวเจริญ ลาวมีทุกอย่างแล้ว รถไฟลาวมี ทางด่วนลาวมี เอามาอ้างเขา ขึ้นหน้าซ่องซ้อล่อแลกันมาอวด ไปคบกับจีน สิใช้เงิน สิใช้ของจีน สิใช้รถจีน เอาก็ไปเถอะแม่ ไทยเขานี่ สิงตาน้อยเบิ่ง เขาบ่เบิ่งเต็มตาดอก <laughs> เพราะฉะนั้นเลิกถาม เลิกคิด เลิกจะพึ่งพาอาศัยคนอื่นเขา เตรียมตัวเอาไว้นะ ภัยธรรมชาติลาวเนี่ยจะมีเกิดขึ้นอีกมากมาย เรื่องน้ำท่วมเนี่ย มันจิ๊บจิ๊บเรื่องส่ำเนี่ย ผู้พวกบ้านหัวโล้นไปหลายปานนี้แล้ว ระวังเศษไม้เศษไหลมันสิมาตันถนนหนทางต่อไปนะ มันสิลงมาทั้งเศษไม้เศษไหล ซุงเล็กซุงน้อยที่เวียดนามมันขนไปบ่เบิดน่ะ ต่อไปน่ะมันสิไหลลงมาทับถนน จะคอยเบิ่งเอา นั่นคือเหตุการณ์ต่อไป มันยิ่งจะแฮงไปกว่านี้ น้ำท่วมลาวนั่นนะ ไอ้ท่วมปีนี้น่ะมันเป็นแต่แค่ตัวอย่าง จะบอกให้ ปีต่อไปมันสิหนักไปกว่านี้ เพราะว่ามันบ่มีระบบอีหยังที่สิไปแก้ไปไข บ่มีการเตรียมการ เพราะว่า โอ้ บ่เห็นภาครัฐลาวมันประชุมว่า เลิกตัดไม้ทำลายป่าเด้อเฮา บ่เห็นมันประชุมกันว่าจั่งซั้นจักเทื่อ <laughs> นะ นั่นคืออนาคต มันไหม้หมดป่าเนี่ย มันแฮงสิแรงขึ้นเรื่อยๆ น้ำท่วมน่ะ กั้นมันบ่ไว้ได้ดอกกระแสนั่นน่ะนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เลิกมาถาม เลิกมาถ่า เลิกมาถ่าของฝากจากประเทศไทย เลิกได้เลย บ่ต้องมาพูดว่าไม่มาไม่มีน้ำใจอีกแล้วเนี่ย มึงบ่ต้องมาถาม มึงเคยมีน้ำใจกับคนไทยเนี่ยบ่ เป็นแหล่งเขานะ ฐานะน่ะเป็นแหล่งเขา อย่ามาเอิ้นว่าพี่ว่าน้อง มาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็คือมาเป็นแหล่งเขา เขาบ่เอิ้นขี้ข้าดอก เอิ้นว่าเป็นแหล่งเขา มีงานระดับล่างๆ ให้เฮ็ด มันมีเยอะแยะไป มีไหมล่ะ วิศวกรลาวมาอินชาร์จตำแหน่งวิศวกรมีไหมล่ะ คันมาเป็นเลเบอร์ มาเป็นกรรมกร เขาเอิ้นว่าเป็นแหล่งเขา ยกของให้เขา ก็ต้องทำตัวเป็นกรรมกร ทำตัวเป็นต่างด้าวที่ดีเนี่ย ทำยังไง แต่ว่าคนในประเทศเขาเนี่ย เขารับได้อยู่แล้วล่ะ เขาบ่มีปัญหา ทำมาหากินจั่งใดนะ คนใน
เอาละเนาะทุกคน ได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะทุกคน คลิปหรือว่ามุมมองของพ่อใหญ่ที่มีต่อคนลาว แล้วกะหลักๆ ก็คือการซ่อยเหลือของฝั่งไทยทุกคน ว่าได้หยังจากคนลาวแน่ แล้วกะคนลาวปฏิบัติกับคนไทยแบบใด ทุกคนกะได้เบิ่งได้ชมแล้วเนาะ ในมุมมองของพ่อใหญ่เนาะทุกคน แล้วกะทุกคนมีมุมมองแบบใด ทุกคนกะสามารถคอมเมนต์บอกน้องรัฐได้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐกะพาทุกคนมาเบิ่งมาชมในมุมมองของพ่อใหญ่เนาะ ที่ได้เว้าออกมากะหลายๆ อย่าง บ่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของคนลาวทุกคน แล้วกะมีหลายๆ อย่างนะทุกคน อันนี้ก็น้องรัฐก็พาทุกคนมาเบิ่งมาชมเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของน้องรัฐเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะ บ๊ายบาย